My life be like, ooh, ah, yeah.
โก๋โอม พาลุย
สวัสดีครับวันนี้เจอช่องโก๋โอม พาลุยนะครับวันนี้ก็มาตกปลาช่อนหมายข้างทางกันนะครับ มากับทีมงาน 2-3 คนนะครับผมวันนี้ก็โกจะใช้ Gen 2 Gen 1 FGS พัดนะครับก็น่าจะบ่ายๆน่าจะไปตีกระดี่ยางของค่าย FishingEZ นะครับผมเป็นกระดี่ยางแรมเพจตัวใหม่นะครับใครยังไม่มีก็ไปหาซื้อใช้กันได้เลยนะครับ เป็นเหยื่อ แบบที่พี่เดียวคิดขึ้นมาประมาณหลายเดือนแล้วครับผมไปหาซื้อกันใช้นะครับ145 บาทเองนะครับวันนี้ก็ผมมากับคันของชิมาโน่นะครับ แล้วก็ลอกกัวโด DC นะครับผมไปครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับในหมายนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโก๋โอม พาลุยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปครับ เดี๋ยวเราไปดูหมายลอกน่าจะลอกใหม่นะครับลอกไม่นานเอง ไปดูกัน เฮ้ยกัดไม่โดนใหญ่ทุกคน ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ยังอยู่ยังอยู่ กัดไม่โดนโอ้ยยังไม่ลง
หมายังสวยปลาไปไหนหมด
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย เอา
อยู่ตัวแรกมาแล้ว
กำลังเปรตปากกำลังบนอยู่เลยสัตว์ปลาไปไหน
ใส่สวย ใส่สวยนะ เช้าเช้าหมายแรกก็โดนแล้วมากัดทีแรกไม่โดนเมื่อกี้ เต็มปากเต็มคำเลยครับกับเจ้า Gen 2 FJ พัดนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Gen 2 FJ พัดนะครับไปหาซื้อมาใช้กันได้เลยนะครับ บอกเลยสีส้มหวานเจี๊ยบ ฝนก็ลงเม็ด โอ้โหไม่อยู่คนโอ้ยยังกัดอยู่ ตัวเล็ก จัดเลย โอ้ฝนมา ตัวเล็กเกิน โอ้ อยู่โอ้ยใหญ่ทุกคน ใหญ่ อยู่ปะวะ มุด โอ้ย เสียดายเหรอทุกคนโคตรใหญ่เลยตัวนี้ โอ้โห ว่ามันกัดกระชาก ย่าโคตรเสียดายเลย ใหญ่จัด โลกว่า
มานี่นะตัวใหญ่
อย่าอยู่หลังอย่าอยู่หลังหูขาด
ถ้ากูวัดนั้นทุกคนสบายใจได้เลยนะเว้ยไม่โดน
พี่นั่นลวดเยี่ยวพี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนว่ะ ไอ้โง่เอ้ย แม่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่ารีบหมุนอย่ารีบหมุน
ตัวเล็ก ขึ้นข้าง เอ้าอุ้ย มานี่ก็เอ้ยมานี่กูขอจังๆทีดิ กูรู้แล้ว <laughs> กูรู้แล้วมันกัดไงก็กูรู้แล้ว โอ้มันกัดอย่างนี้นี่เองว่าทำไมวัดไม่ติด
มันกัดมันพาวิ่งไปนู่นขึ้นนู่น
เออมันกัดแบบนี้นี่เอง
อ้าวแล้วนี่ อ้าว เลย คันเปลี่ยนอะไรกันไหนล่ะ
ดูอ่ะ เพื่อตีอยู่หมื่นไม้หอนพัน
มาเดี๋ยวมา มาต้องได้กันแล้วนะไม่ใช่ไม่ได้
โอ้หัวหน้าก็เกินไป <laughs> ที่สวยขนาดนี้
วางไว้นะกระเป๋าน้ำ
เออ
แม่สั่นหมดแล้ว
ซื้อขนมปังไว้ตะมงไตไม่มาเตอะ
ไม่ต้องไปไหนครับ
เออ
กุญแจ
แต่ใต้เบาะนะ โอ้ยไล่บ่วะ
หมดแล้วนะ
นั่นจิบจิบจิบ ต้องจังหวะอลอดเลยวะ โอ้ย ไม่อยู่วะกูนึกว่าอยู่แล้ว ไอ้สัตว์ ไม่อยู่ได้ไงวะ โอ้ไม่โดนดิเดี๋ยวก่อนสัตว์หมา โอ้ยอมสุดเลย เบรกไม่แน่นพอวะ อมสุดเลยนะเว้ยไม่ตึกไม่ตักเลย เออ ยังแม่นั่นไม่พอเหรอวะ เฮ้ยยังไม่เห็นเลย โอ้ไม่ถึงไอ้เหี้ย เห็นอยู่นี่ ไม่ถึงว่ะ นั่นแหละตรงนั้นแหละ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียที่เห็น ประมาณ2 โลได้ นี่ โอ้ยเป้กูไม่ส่งวะ ไอ้สัสขาดเลยหาง โอ้โดนหางก็ เฮียเห็นตัวมันเลย
พอกัดต้ม
ตีก่อนตีก่อน
วัด แบบวัด
ตีก่อนตีก่อนแต่กูตีคนสุดท้ายว่ะ
น่าแบบกัดปุ๊บวัดดังเปี้ย ทีนี้กระโดดอย่างนี้ตุ้งตั้งติดคอ
อุ้ย เจ็บมาไล่มันถึงนี้เลย ไอ้เหี้ยหนอบกูจะหลุด ฮะ ชิบหาย ปักไหม
ดีนะกูมีตาของผมโจ
<laughs> ตัวเล็กตัวใหญ่แก
ดีนะวินว่ามันทำอะไรพี่ไม่ได้น้อง
โอ้ยพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยอาจารย์ ขึ้นหน่อย อ๋อมันกัดอย่างนี้เหรอได้ เดี๋ยวเจอกัน อุ้ย โอ้ไม่ตามออกมาไล่ของมึงเมื่อกี้น่ะตามของกูออกมาด้วยนะ ไม่ตาม เปลี่ยนคันมา ตีอย่างเงี้ยลอยหน่อย อุ้ยไม่อยู่เลยวะไอ้เชี่ยกูกอมาแล้วนะเว้ยนั้น โอ้โห อะไรครับเนี่ย เหรอ
เออเดี๋ยวจะไล่เลย ไอ้สัตว์เกี่ยวหญ้ายัดแม่มาเป็นกบกระโดดนี่ จบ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 มายัดแม่เสียใจ
ไล่เต็มเต็ม เฮ้ย ใช่วะ
มันต้องเจอกระดี่เปล่าวะ
เต็มเต็มเลยนะเว้ย ว่ามันตบวะ ฮะเต็มเต็มเลย เหมือนเต็มเต็มเลย
ตัวผมมากอยู่ตรงไหน
เออเสาว่าพิ้วหน่อยไม่มีหาง โอ้ไปนู่นอีกแล้วกูว่า แม่งไม่เต็มว่ะ
กูว่านะมันไม่อันนั้นเหยื่อใหญ่ เปลี่ยนเหยื่อเล็กมา สังเกตมาหลายทีแล้ว มันจะคาบเหยื่อ
มันจะข้ามเนอะ
เหมือนมันพก
ไม่ได้ถ่ายคลิป กำลังดูคอกชะโดอยู่ครับ ไอช่อนออกมากินเฉยเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปครับตะกี้ <laughs> เรียบร้อย จัดไปครับ ช่อน มันถึงกัดดึงคันเลย <sighs> พอไม่ได้ถ่ายคลิป แม่งกัดเลย หวานเจี๊ยบครับ โอ้ยดัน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  แม่งไล่หูใช่ไหม เป็นจรวดเลยมา
มา
อุ้ยดันเหลา ดันเหลา เอาแล้วอุ้ยมันไม่ดู โดน
ขึ้นจิกตั้มไม้นี่แหละไม้นี่แหละ
โหไม่เอาวะ ต้อมต้อมต้อม โอ้โห ดันโคตรลอยเลยพี่น้องเอ้ย
มันหยาบมันหยาบ
อยู่ไปเลยอยู่ไปเลย อยู่ไปเลย อยู่ ขอสักทีดิ ขอสักทีดิ ขอสักทีดิ
มา
ขอที
ลากขึ้นได้ไหมเดินถอยหลังดึงขึ้นเลย
ติดไหนวะดูก่อน
น่าจะลึกอยู่
ติดไหนวะ
ขอบโอ้ดึงเลยดึงเลย
นี่ตัวเล็กตัวใหญ่วะ ตัวเล็กนะตัวนี้ ไม่เอา gripper มาดี
ตัวเล็กดูใต้
โอ้ติดนี่เสียวจัง
มีแผลไหม มีแผลดิ เฮ้ยตัวใหญ่เหรอ
ไม่รู้อ่ะตัวเล็กตัวใหญ่อุ้ย เหี้ยเกือบบาดกู มาแล้วครับ เดี๋ยวไปเอา gripper ดีกว่า สวย ฮะ ไม่กัดดังจังวะ กัดโคตรดังเลย โอ้อยู่ริมนั้น ช่อนนี้เปล่าชะโดยิกมัน
ว่าอยู่ตรงนี้เหรอ
กัดเหยื่อเลย กัดเจนทั่ว เรียบร้อยสิท่านเขามาตีปลาชะโดมาแต่ไหน กัดเจ้าเจนทูครับ นี่กัดเจนทู FJ พัดนะครับ โอ้ไม่หยุดหลุด ตาเบ็ดพลิกลงล่างเลย ไซส์สวยนะฮะ
หลุดไหมแบบนี้
ไม่หลุดแบบนี้